สวัสดีครับผมอาชรัตน์นะครับ EP ก่อนหน้าที่ผมได้ลงคลิปไปเนี่ยก็ได้มีน้องคนหนึ่งนะครับเข้ามาคอมเมนต์ว่าพี่จับโปเกมอนในตำนานหรือโปเกมอนมายาหนึ่งตัวได้ไหมก็โอเคครับ EP นี้เราจะไปจับโปเกมอนในตำนานกันนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับว่าตัวที่ผมจะจับเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเลยก็ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก่อนหน้าเนี่ยผมได้เปิดโหวตเอาไว้นะครับก็คือตัวของเป้าเจี้ยนกับตัวของคิวเลมเนี่ยจะเลือกตัวไหนตัวที่ผมจะเลือกนะครับก็คือตัวของ เป้าเจี้ยนครับ <laughs> ก็มาดูกันนะครับว่ามันมีข้อดีไงและทำไมผมถึงเลือกตัวของเป้าเจี้ยนมากกว่าเลือกตัวของคิวเลมนะครับไปกันเลยครับอย่างแรกคือเป้าเจี้ยนเนี่ยดูจาก status เนี่ยเป็นตัวที่เร็วแล้วก็ตีแรงมากๆนะครับแรงถึงขั้นที่ว่าต้องโดน nerf damage กันเลยนะครับจาก 130 เหลือ 120 แต่ที่เป็นไฮไลท์จริงๆเนี่ยคือ ability ของมันนะครับอย่าง Sword of Rune ability เนี่ยจะลดพลังป้องกันของโปเกมอนทุกตัวบนสนามนะครับลง 25% นะครับยกเว้นตัวของมันเองธรรมดามันก็ตีแรงอยู่แล้วนะครับแต่พอได้ ability นี้เข้ามาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเสริมทำให้ตัวของมันเนี่ยตีแรงขึ้นไปอีกนะครับส่วนจุดอ่อนของมันเนี่ยคือจะแพ้ประเภทต่อสู้คูณ 4 เลยนะครับก็น่าจะมีคนสงสัยนะครับว่าเฮ้ยคิวเลมต้องเก่งกว่า 4 ในตามความเป็นจริงอ่ะคำตอบคือใช่นะครับเพราะว่ามันเนี่ยเป็นตัว Legendary อย่าลืมนะครับว่าเกมที่เราเล่นเนี่ยคือเกม Pixelmon เป้าหมายในการปั้นโปเกมอนให้เก่งเนี่ยเพื่อไปตียิมนะครับซึ่งในยิมเนี่ยจะมีตัวระดับ Epic แล้วก็ตัว Legendary อยู่ด้วยถ้าใครเคยตียิมมาก่อนเนี่ยจะรู้นะครับว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันยากมากๆเพราะว่าเลเวลของเขาเนี่ยจะมากกว่าเราเนี่ย30-40 เลเวลเลยแล้วก็ด้วยความต่างของเลเวลที่มากขนาดนี้นะครับถ้าเราได้ออกท่าทีหลังเนี่ยเราตายแน่นอนนะครับเพราะว่าเลเวลเนี่ยมันค่อนข้างห่างซึ่งคิวเลมเนี่ยมันช้ากว่ามากนะครับถ้าเทียบกับตัวของเป้าเจี้ยนก็เดี๋ยวผมจะลองเทียบกันแบบปอนต่อปอนให้ดูเลยนะครับทั้งเลเวลทั้ง IV แล้วก็ทั้ง EV เนี่ยจะเป็นแบบสาย damage เท่ากันเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าตัวที่ได้ออกท่าก่อนเนี่ยมันสำคัญมากแค่ไหนถ้าเทียบกันแบบปกติเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า status โดยรวมของคิวเลมเนี่ยเยอะกว่ามากแล้วก็ balance ทั้งเลือดแล้วก็พลังโจมตีทั้งสองค่าเลยนะครับแต่ส่วนที่เป็นจุดต่างอย่างชัดเจนนะครับก็คือเรื่องของ speed ซึ่ง speed ของเป้าเจี้ยนเนี่ยสูงกว่าคิวเลมเยอะมากครับก็แน่นอนครับในการเล่นแบบซิงเกิลเนี่ยใครได้ออกท่าก่อนจะได้เปรียบซึ่งส่วนนี้เป้าเจี้ยนชนะนะครับต่อมาคิวเลมจะถูกลดพลังป้องกันลง 25% นะครับจาก ability Sword of Rune คิวเลมเนี่ยมันแพ้ต่อสู้คูณ 2 นะครับซึ่งเป้าเจี้ยนเนี่ยมีท่า Sacred Sword ที่เป็นท่าของประเภทต่อสู้ที่แรงมากและถ้าให้มันถือไอเทมอย่าง Choice Band ที่จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นไป 1.5 ในรอบแรกเนี่ยการันตีได้แน่นอนนะครับว่ายังไงคิวเลมก็ตาย ถ้าเป็นร่างไว้ล่ะก็ไม่ต่างกันนะครับถึงจะตี Special Attack เยอะมากก็จริงแต่ความเร็วกับเกราะไม่ได้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ตายอยู่ดี ส่วนร่าง Black ร่างนี้จะได้รับพลังป้องกันเพิ่มขึ้นมา 10 หน่วยก็จริงนะครับ แต่มันก็ยังไม่พอที่จะรับ damage ที่เป้าเจี้ยนทำได้อยู่ดีนะครับ เกิดแล้วนะครับ ก่อนหน้าที่ผมยืน AFK ไว้เนี่ย เพราะว่าผมจะรอตัวของเป้าเจี้ยนเกิดนะครับ ตอนนี้มันก็เกิดมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่อยู่นี่นี่เอง ก็ตัวของเป้าเจี้ยนนะครับจะเจอที่ biome อย่าง snow นะครับ ไม่ว่าจะเป็น snow taiga หรือว่า snow mountain นะครับ มีโอกาสเจอหมดเลย เมื่อเจอเนี่ยก็ไปจับมันเลยครับ โอ้ย <laughs> โยนไปเลยครับ ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวของเป้าเจี้ยนก็มาเช็คตัวของมันเลยครับเป้าเจี้ยนตัวนี้เป็นนิสัย relax นะครับ relax เนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่เพราะเป็นลด speed มาเช็ค IV กันนะครับ IVS ช่องที่ 5 IV เนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเพราะว่า Attack เนี่ยมันมีแค่1เองก็คงต้องไปฟาร์มแล้วก็ใช้ Silver Bottom Cap นะครับเพื่อทำ Hyper Train ให้มันเป็น 31 ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มกันดีกว่าถ้าฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยใส่ move อะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยก็จะตัดให้ทีเลยดีกว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับอันนี้เป็น full build ของผมนะครับ full build เนี่ยนิสัยเนี่ยผมจะเล่นเป็น Adamant นะครับก็คือเน้นตีแรงไปเลยนะครับเพราะว่าตัวของมันเนี่ยค่อนข้างจะเร็วอยู่แล้วนะครับส่วน move เนี่ย move แรกเนี่ยคือเป็น Icicle Crash นะครับก็คือมีโอกาส 30% นะครับจะทำให้ฝั่งติด flinch ต่อมาเป็นท่า priority นะครับอย่าง Ice Shard ต่อมาก็เป็นท่า priority เหมือนกันนะครับก็คือ Sucker Punch ต่อมาเป็นท่า Sacred Sword นะครับท่าเนี้ยจะไม่สนใจฝั่งเลยนะครับว่าฝั่งจะ buff defense หรือว่า buff หลบหลีกขึ้นไปเท่าไหร่เนี่ยท่าเนี้ยมันจะตีตามค่าเริ่มต้นเลยนะครับส่วน IV นะครับเป็น 31 ทุกค่านะครับเพราะว่าใช้ไอเทมอย่าง Silver Bottom Cap นะครับทำการ Hyper Train ให้หมดแล้วส่วน EV ที่ลงเนี่ยผมลงเป็น speed แล้วก็ Attack นะครับจะเน้นเป็นเร็วแล้วก็ตีแรงไปเลยส่วนค่าที่เหลือเนี่ยจะลงเป็น Defense นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ Full Build ของผมแต่ก่อนจะไปทดสอบ damage กันผมจะมาแนะนำสมาชิกน้องใหม่นะครับอย่าง Mimikyu Mimikyu เนี่ยเคยเป็นตัวที่โกงมากๆนะครับในสมัยก่อนตรงที่มันโกงเนี่ยไม่ใช่เรื่องของ status นะครับแต่ที่มันโกงเพราะ ability ของมันอย่าง Disguise ability เนี่ยจะทำให้ตัวของ Mimikyu นะครับไม่ได้รับ damage จากการถูกโจมตีครั้งแรกนะครับในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นตัวที่ยืนในสนามได้นานมากๆนะครับโดยการให้มันถือไอเทมอย่าง Focus Sash ไอเทมนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเลือดเต็มเท่านั้นนะครับถ้าเราโดนโจมตีจนถึงตายเนี่ยเราจะเหลือเลือดแค่1นะครับทำให้ตัวของ Mimikyu นะครับมีหลายชีวิตมากชีวิตแรกเป็นของ ability นะครับอย่าง Disguise ชีวิตที่2นะครับเป็นของ Focus Sash ชีวิตที่3นะครับเป็นเลือดของตัวมันเองและถ้าผู้เล่นเนี่ยบิวมาเป็นบิวถึกไปเลยนะครับตัวของมันก็จะยืนในสนามได้นานขึ้นไปอีกนะครับการที่มันยืนในสนามได้นานมากๆแบบนี้ก็จะเป็นการการันตีนะครับว่ามันจะได้ออกท่าอย่างแน่นอนแต่ในปัจจุบันเนี่ยการที่มันโกงขนาดนี้นะครับก็ต้องถูก nerf เป็นธรรมดานะครับนั่นก็คือเมื่อ ability Disguise ของ Mimikyu นะครับทำงานไปแล้วเลือดของ Mimikyu นะครับจะถูกลดลงไปด้วยเมื่อเลือดไม่เต็มแบบนี้นะครับก็จะไม่สามารถ combo กับไอเทม Focus Sash ได้แล้วนะครับก็ถือว่า nerf ตรงจุดอยู่แต่ว่าใน Pixelmon เนี่ยเราตีแค่กับบอทนะครับการที่มารับ damage ได้1ฮิตฟรีๆแบบนี้ผมว่ายังไงก็ยังโกงอยู่ดี ก็ตรงนี้ก็คือยิมพืชนะครับยิมพืชเนี่ยผมเคยตีไปแล้วใน EP ที่4นะครับแต่ว่าใน EP นั้นนะผมไม่ได้ตีตัวของระดับ Epic ที่อยู่ตรงนี้นะครับกับ Legendary ที่อยู่ข้างบนตรงนู้นนะครับ Epic เนี่ยเลเวลของเขาจะมากกว่าเรา30เลเวลเลยนะครับ ส่วน Legendary เนี่ยเลเวลของเขาจะมากกว่าเรา40เลเวลเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวบอสที่อยู่เนี่ยถ้าชนะตัวบอสแล้วก็ได้เข็มกลัดมาแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถสู้ต่อได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปตีตั้งแต่ตัวแรกอีกรอบเลยแล้วกันนะครับอยู่นู้น ตัวแรกของเขาได้ไปโอรสนะครับก็ตีไปเลยนะครับ ตัวต่อมาเป็นลูนป้านะครับก็ตีไปเลย โอ้โดน Fake Out นะครับก็จะติด flinch นะครับแล้วก็ค่อยไปตีใหม่ใน turn หน้า แรงนะครับแรงมากต่อมาตัวเขาเนี่ยเป็นโมจัมโบนะครับโมจัมโบเนี่ยจุดเด่นของมันเนี่ยจะถึกมากๆนะครับเพราะ defense ของมันเนี่ยค่อนข้างเยอะแต่เมื่อมาสู้กับตัวของเป้าเจี้ยนเนี่ยมันจะโดนลดพลังป้องกันลง 25% นะครับก็ลองตีดูนะครับว่าตีตายไหม โอ้แรง <laughs> ตัวต่อมาเขาเนี่ยเป็นนัชชีร่างออโรร่านะครับร่างนี้จะเป็นประเภทหญ้ากับมังกรนะครับมันจะแพ้น้ำแข็งในคูณ4ก็ตีไปเลยครับ ตัวต่อมาเขาเป็นจูไคนะครับ ครั้งก่อนที่มาตีเนี่ยมันเปลี่ยนร่างเป็นเมกาจูไคนะครับ เมกาจูไคเนี่ยเป็นตัวที่ base speed เร็วมากนะครับ อยู่ที่ 145 แต่มันมีจุดอ่อนร้ายแรงนะครับ ก็คือมันจะแพ้น้ำแข็งนะครับคูณ 4 ซึ่งเรามีท่า Ice Shard นะครับ ท่า Ice Shard เนี่ยเป็นท่า priority นะครับ จะทำให้เราออกท่าก่อนอย่างแน่นอน แล้วก็เมกาจูไคเนี่ยจะโดนลดพลังป้องกันลงอีก 25%นะครับจาก ability แล้วก็โดน damage คูณ 4 เข้าไปเนี่ยยังไงก็ตายแน่นอนครับ นี่เห็นไหมครับเขาเปลี่ยนร่างเป็นเมกาจูไคจริงด้วย ตายครับ <laughs> ตัวต่อมาเขาเป็นพัมจิ้นนะครับ ก็ตีไปเลยครับ ชนะเลยนะครับ แรงมากครับตัวของเป้าเจี้ยนเนี่ย ก็เดี๋ยวผมไปรักษาก่อนนะครับ แล้วค่อยมาสู้กับตัวที่ 2 ตัวที่เขาส่งมาเนี่ยเป็นกอริลันด้านะครับ ก็ตีไปเลยครับ ตัวต่อมาเป็นคิโนกาซ่านะครับคิโนกาซ่าเนี่ยเป็นประเภทยากกับต่อสู้นะครับ ซึ่งเป้าเจี้ยนของเราเนี่ยแพ้ต่อสู้คูณ4นะครับ ครั้งก่อนที่มาตีเนี่ยผมจำได้ว่ามีไอเทมอย่าง Focus Sash ด้วยนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนตัวหนีอย่างเดียว ไฟโลมาครับจริงๆจะเป็น Mimikyu ก็ได้นะครับ แต่ผมขอเป็นไฟโลก่อนดีกว่า Mach Punch นะครับเป็นท่า priority ของประเภทต่อสู้ ไอเทมที่ผมให้ไฟโลถือเนี่ยคือ Choice Band นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นไป 1.5 ก็จริงนะครับ แต่ข้อเสียเนี่ยจะไม่สามารถใช้ท่าอื่นได้นะครับ ก็ Brave Bird ไปเลยครับ Focus Sash เขาหลุดแล้วนะครับเขา buff Swords Dance ถ้าเขา buff Swords Dance เนี่ยแสดงมันจะใช้ Mach Punch ในรอบหน้าแน่เลย Swords Dance เนี่ยเป็นท่าเพิ่มพลังโจมตี 2 ระดับนะครับ มันจะใช้ Mach Punch ใส่ผมแน่เลยรอบเนี้ย <laughs> รู้เลยเนี่ยมันจะใช้ Mach Punch แน่นอนอ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับตีไปเลยครับ Brave Bird ไม่น่าตายหรอก Mach Punch จริงด้วยนะครับ ตายไหมไม่ตาย <laughs> โอเคครับ Brave Bird เหลือ 2 <laughs> ตัวต่อมาเนี่ยเป็นมัสคเนียนะครับ ครั้งที่แล้วที่มาตีเนี่ยมันใช้ท่า Sucker Punch นะครับ เป็นท่า priority ของประเภทมืด ก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยไฟโลตายไปเลยนะครับ Brave Bird Sucker Punch ครับ มาครับเป้าเจี้ยน ตีไปเลยครับ Icicle Crash อีกฝั่งใช้ Sucker Punch นะครับ ไม่มีผลกับเป้าเจี้ยนเนี่ยเป็นประเภทน้ำแข็งกับความมืด หรือว่ามีไม่มีหรอก <laughs> ตีไปแล้วนะครับ ตัวต่อมาเป็นอุซุบอกนะครับ มันมีไอเทมอย่าง Rocky Helmet นะครับที่จะสะท้อนการโจมตีที่สัมผัสตัวได้ แต่ท่า Icicle Crash เนี่ยเป็นท่าที่ไม่สัมผัสตัวนะครับ Rocky Helmet เนี่ยไม่มีผลกับเป้าเจี้ยนแน่นอน ตีไปเลยครับ นี่ครับ <laughs> ไม่โดน damage ของ Rocky Helmet สะท้อนกลับมานะครับ ตัวต่อมาเป็น Roserade นะครับ ก็ตีไปเลยครับ ลาลันเทสนะครับ ก็ตีไปเลยครับ ชนะแล้วนะครับ ก็ไปรักษาก่อนนะครับ ตัวที่เขาส่งมาเนี่ยเป็นบิการอนนะครับ ผมจะเป็นร่างไดแม็กแล้วก็ตีไปเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ตัวใหญ่มาก <laughs> ตัวต่อมาเนี่ยเป็นทารุเปิลนะครับ ก็ตีไปเลยครับ โมจัมโบนะครับ โมจัมโบเนี่ยค่อนข้างถึกครับ แต่ว่าโดน Max Hailstorm เข้าไปเนี่ยไม่น่ารอดนะ ดาเทงกุนะครับ ตีไปเลยครับ อีกฝั่งหลบได้นะครับ <laughs> Knock Off ตีเทม Light Orb ผมหลุดนะครับ ตีต่อครับ Sucker Punch นะครับท่า priority ของประเภทความมืด เตเดียนะครับ ก็ต้องรีบปิดมันก่อนที่มันจะทำให้เราหลับนะครับ เมกาเนียมนะครับ ก็ตีไปเลยครับ ชนะแล้ว <laughs> ง่ายมากอะตัวที่3มันง่ายกว่าตัวที่2อีก ก็ไปรักษาก่อนครับ ตัวนี้เป็นบอสระดับ epic นะครับ ตัวแรกที่เขาส่งลงมาเนี่ยเป็นคิโนกาซ่านะครับก็ใช้ท่าเบ้าไปเลยนะครับคิโนกาซ่าเนี่ยแพ้ประเภทบินคูณ4เลยนะครับอีกฝั่งตีไม่โดนนะครับเพราะว่าใช้ท่าเบ้าอยู่ โฟกัสแซดเขาหลุดไปแล้วนะครับโดนท่าสปอร์นะครับ ใช้ยาด่วนเลยครับ เขาเปลี่ยนตัวหนีเป็นโมจโบนะครับทำ damage ต่อไปเลยนะครับท่าเบ้านะครับใช้ไปเลย Knock Off ไม่โดนนะครับเพราะว่าผมใช้ท่าเบ้าอยู่ อีกฝั่งตีตัวชานะครับท่าเบ้ามีโอกาส 30% นะครับที่จะทำให้ฝั่งตีตัวชาโดนผงหลับก็ต้องรีบใช้ยาแก้หายหลับให้เร็วที่สุดนะครับ โดน Knock Off ตบ item ผมออกนะครับก็หน้าผมใช้ได้แค่ท่าเดียวนะครับเพราะผมถือ item อย่าง Choice Band อยู่ Choice Band เนี่ยเป็น item ที่จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นไป 1.5 แค่ turn แรกนะครับข้อเสียของมันเนี่ยจะไม่สามารถใช้ท่าอื่นได้การที่มันตีออกเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะขอบคุณหรือว่าจะอะไรดี <laughs> ก็ใช้ท่าเบ้าอีกรอบเลยกันนะครับอีกฝั่งติดตัวชานะครับ <laughs> Damage Rocky Helmet สะท้อนกลับมาแรงมากครับตัว Knock Off นะครับผมจะเอาเป็น Porygon Z มาปิดงานนะครับ Ice Beam ไปเลยครับ เปลี่ยนตัวหนีเป็นดาดารินนะครับ Porygon Z เดี๋ยวผมให้มันถือ item อย่าง Choice Specs นะครับเหมือนกับ Choice Band เลยครับแต่ว่าเนี่ยจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีพิเศษนะครับ 1.5 ส่วนข้อเสียเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับ ปิดดาดารินไปได้แล้วนะครับ1ตัวตัวต่อมาเป็นคิโนกาซ่านะครับคิโนกาซ่าเนี่ยเขาน่าจะเอาท่า priority สักท่าแหละมาตี Porygon Z ผมนะครับผมต้องเปลี่ยนตัวหนีนะครับเป็น Mimikyu นะครับมารับ damage แทน Mach Punch นะครับ Mach Punch เป็นท่า priority ของประเภทต่อสู้นะครับไม่มีผลกับ Mimikyu นะครับ Mimikyu ของผมเนี่ยมีท่า priority นะครับก็คือท่า Shadow Sneak เป็นท่า priority ของประเภทผีนะครับก็กดไปเลยครับ ตัวต่อมาเป็นบิกาลอนนะครับผมไม่รู้นะครับว่าที่เขาใส่บิกาลอนลงมาเนี่ยไม่รู้ว่าใส่มาเพราะอะไรขอดูเชิงไปก่อนนะครับวิววิว อ๋อเข้ามาวาง spike นะครับ spike เนี่ยเหมือนกับท่า Stealth Rock เลยครับแต่ว่าจะวางได้หลายขั้นเลยนะครับถ้าวาง spike รอบแรกเนี่ยแสดงว่าอีก2รอบเนี่ยมันจะวาง spike อย่างแน่นอนก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นก่อนเลยครับไฟโลมาครับ วาง spike จริงด้วยครับรอบหน้ามันก็จะวาง spike แน่นอนครับก็จะ Brave Bird ปิดไปเลยนะครับ มันเปลี่ยนตัวหนีเป็นโมจโบนะครับ ผมก็เปลี่ยนตัวหนีเหมือนกันนะครับเป็นโพลีกอนซี Knock Off นะครับ ยิง Ice Beam ไปเลยครับ ยิง Ice Beam ไปเลย เป็นพันนะครับ มาครับเป้าเจี้ยน Icicle Crash นะครับ ต่อมาเป็นเอฟุนนะครับเอฟุนเนี่ย base speed อยู่ที่110นะครับแต่ว่าผมไม่รู้นะครับว่าเขาเล่นเป็นสัตว์ speed ไหมถ้าเขาเล่นเป็นสัตว์ speed เนี่ยจะเร็วกว่าแน่นอนครับขอไม่เสี่ยงก็สับตัวหนีก่อนเลยนะครับเป็น Mimikyu นะครับ Mimikyu เนี่ยมี ability Disguise นะครับ Disguise ตอนนี้แตกไปแล้วนะครับ ใช้จังหวะนี้ครับใช้ Max Potion นะครับเพิ่มเลือดให้ตัวของไฟโลนะครับเลือดเต็มเพื่อที่จะให้ ability อย่าง Gale Wings นะครับทำงาน ทำดีมากครับ Mimikyu มาครับไฟโล Brave Bird ครับ ตัวต่อมาเป็นมารุไมนะครับก็ตีไปเลยครับไม่มีอะไรอยู่แล้ว เดเบิร์ด <laughs> มันระเบิดตัวเองตายนะครับอะไรของมันเนี่ย <laughs> อะไรเขาใส่มาทำไมระเบิดตัวเองตายเนี่ยก็ผมชนะ battle อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเหลือโปเกมอนอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนร่างเป็นร่างไดแม็กเลยโอ้โหรีบตายไปไหนผมเหลือโปเกมอนเป็นเป้าเจี้ยนกับตัวของกอริลันด้านะครับก็ชนะแล้วเดี๋ยวผมไปรักษาก่อน ตัวนี้เป็นบอสระดับ Legendary นะครับทีมของเขาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับตัวแรกเนี่ยจูไคเนี่ยเป็นเมกาจูไคแบบไม่ต้องสืบอยู่แล้วนะครับตัวที่2เนี่ยคือวัตโกะเนี่ยมันมี ability อย่างคอลลาฟิลนะครับ ability เนี่ยจะทำให้มันเร็ว2เท่านะครับถ้ามันอยู่ในแดดซึ่งตัวที่จะเปิดแดดให้มันเนี่ยก็คือตัวของแชริมอย่างแน่นอนนะครับน่าจะเป็นท่าอย่าง Sunny Day นะครับและที่สำคัญนะแชริมยังมี ability อย่าง Flower Gift ด้วยนะครับเมื่ออยู่ในแดดเนี่ยมันจะมอบพลังโจมตีและก็พลังป้องกันพิเศษนะครับให้เพื่อนร่วมทีมของมันนะครับ 50% ส่วนทีมผมเนี่ยมีตัวแก้นะครับอย่างไฟโลที่มี Hidden Ability อย่างเกวิงนะครับจะได้ท่าก่อนอย่างแน่นอนนะครับถ้าเลือดเต็มแล้วก็อีกตัวก็คือเป้าเจี้ยนนะครับถ้าอีกฝั่งเป็นเมกาจูไคเนี่ยเป้าเจี้ยนเนี่ยมีท่า Priority อย่าง Ice Shard ซึ่งเมกาจูไคเนี่ยจะถูกลดเกราะลง 25% แล้วก็จะโดนน้ำแข็งเนี่ยคูณ 4 ยังไงเมกาจูไคก็ตายอย่างแน่นอนนะครับมาเลือกตัวเปิดกันเลยครับตัวเปิดเนี่ยผมเลือกเป็นเอสเบิร์นะครับ ตัวที่เขาส่งมาตัวแรกเนี่ยเป็นรีเฟียนะครับก็จะทำ damage เท่าที่ทำได้นะครับผมก็จะเปลี่ยนร่างเป็นกิกาแม็กตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับแล้วก็ใช้ Max Fireball ไปเลยนะครับรีบปิดตัวของรีเฟียไปเลย โหไม่ตายนะครับใช้ Max and Steam ไปเลยนะครับ โดน Knock Off นะครับรีเฟียเขาตายแล้วครับตัวต่อมาเขาเป็นมาเชโดนะครับไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะเอามาใส่ท่าหลับใส่ผมหรือเปล่าก็รีบตีไปเลยนะครับจะใช้ท่า Max Flare ไปเลยนะครับ โอเคครับมาเชโดเขาตายนะครับตัวต่อมาเขาเนี่ยเป็นนัชชีนะครับนัชชีร่าง Aurora Form ก็ใช้ท่าเบลนะครับเปลี่ยนท่าเป็นท่าบินไปเลยครับ Flamethrower มันไม่โดนนะครับเพราะว่าใช้ท่าเบลอยู่ แรงอยู่นะอุ้ยโดนแล้ว <laughs> ออกมาครับตัวของโพลีกอนนะครับ Ice Beam ครับ จูไคนะครับเขาจะเปลี่ยนร่างเป็นเมกาจูไคอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องปล่อยโพลีกอนซีตายไปเลยนะครับ turn หน้าจะเอาเป็นตัวของเป้าเจี้ยนออกมานะครับมาใช้ท่า Ice Shard Leaf Storm นะครับโพลีกอนซีผมตายมาแล้วครับเป้าเจี้ยนตอนนี้เมกาจูไคเนี่ยโดนลดเกราะลงไป 25% แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เมกาจูไคเนี่ยมันเร็วกว่าเรามากนะครับแต่ว่าผมมีท่า Ice Shard นะครับที่เป็นท่า priority ของเพศน้ำแข็งซึ่งเมกาจูไคเนี่ยมันแพ้น้ำแข็งคูณ4นะครับโดนลดเกราะ 25% แล้วก็จะโดนท่าน้ำแข็งคูณ4ยังไงก็ตายแน่นอนครับ Ice Shard ตายไปเลยครับตัวต่อมาเขาเป็นแชริมนะครับ <laughs> ก็ตีไปเลยครับ Icicle Crash ฮะมันตีมาเลยไม่ตายนะครับก็ตีสวนไป ผมตายนะครับเพราะว่าเป็นผลของ Light Orb บอทโคตรโหดเลยครับที่ผมตายเนี่ยเพราะว่าเป็นผลของ item ที่ถือนะครับอย่าง Light Orb Play เนี่ยหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเสริมให้อย่างแรกมาดูก่อนนะครับว่าทำไมเป้าเจี้ยนถึงไม่ตายอันนี้ผมไปคำนวณในเว็บมาให้เลยนะครับเลเวลห่าง 40 เลเวลส่วน status เนี่ยไปตามค่าในเกมเลยนะครับมาดูท่าที่เชอริมใช้ตีกันนะครับก็คือท่าของ Petal Blizzard 75% chance to one hit KO หมายความว่าเป้าเจี้ยนเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนตีเดียวตายเลยนะครับ 15%ส่วนโอกาสรอดเนี่ยคือ 25% นะครับซึ่งเป้าเจี้ยนมันรอดทำให้เป้าเจี้ยนนะครับได้ออกท่าสวนไปนะครับอย่าง Icicle Crash เห็นตรงนี้ไหมครับการันตี one hit KO นะครับก็คือตายอย่างแน่นอน ต่อมาก็มาดูกันนะครับว่าทำไมตัวของเชลิมเนี่ยถึงไม่ยอมใช้ท่า Sunny Day เรียกแดดออกมา5 turn นั่นก็เพราะว่าถ้ามันเรียกแดดออกมาเสร็จแล้วนะครับตัวของมันจะโดนเป้าเจี้ยนตีตายอย่างแน่นอนนะครับตามที่เราไปคำนวณ damage มาก่อนหน้า อีกฝั่งจะเหลือแค่วาทาโกะนะครับเมื่อวาทาโกะเข้ามาในสนามจะได้รับความเร็วคูณ2นะครับจาก ability Chlorophyll เพราะว่าอยู่ในสนามที่มีแดดอยู่นะครับทำให้ตัวของมันนั้นเร็วมากๆนะครับแต่มันมีจุดอ่อนร้ายแรงนะครับนั่นก็คือมันจะแพ้น้ำแข็งคูณ4เพราะตัวของมันเป็นประเภทหญ้ากับประเภทบินนะครับซึ่งตัวของเป้าเจี้ยนเนี่ยมีท่า priority ที่เป็นประเภทน้ำแข็งอยู่อย่าง Ice Shard ทำให้ได้ออกท่าก่อนอย่างแน่นอนโดนลดเกราะ 25% โดน damage คูณ 4 ยังไงก็ตายนะครับอันนี้มาดูกันนะครับว่าทำไมผมถึงบอกว่าบอทโคตรโหดนั่นก็เพราะว่าถ้าเชลิมเนี่ยมันตีเป้าเจี้ยนตายนะครับผมจะเหลือแค่ Mimikyu กอริลันด้าแล้วก็ไฟโลนะครับซึ่งมันจะเป็นการบังคับให้ผมเนี่ยต้องเลือกไฟโลออกมานะครับเพื่อรีบปิดตัวของเชลิมก่อนที่มันจะใช้ท่า Sunny Day นะครับเรียกแดดออกมาแล้วก็ถ้าเราใช้ Brave Bird เพื่อปิดเชลิมไปก่อนหน้าแล้วนะครับเราจะเสียเลือดด้วยทำให้เลือดของเราไม่เต็มนะครับเมื่อเลือดไม่เต็ม ability อย่าง Gale Wings ก็จะไม่ทำงานนะครับตัวสุดท้ายเข้าไปวัฒโกะนะครับดูจากทีมของเขาเนี่ยตัวของมันน่าจะเป็นสาย speed อย่างแน่นอนครับที่สำคัญเนี่ยเลเวลห่างถึง 40 เลเวลเลยนะครับทำให้ค่า base speed ของมันเนี่ยเร็วขึ้นไปอีก เราจะกลายเป็นฝ่ายที่ลำบากเองนะครับ ก็จุดเล็กๆนะครับที่ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่ากลายเป็นจุดพลิกเกมที่สำคัญมาก แต่ว่ายังไงผมก็ชนะแบบ 100%นะครับ เพราะว่าผมมีไอเทมอย่าง Revive แล้วก็ Max Revive อยู่นะครับที่จะชุบชีวิตตัวของเป้าเจี้ยนหรือว่าไฟโลออกมาได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ <laughs> ก็กลับเข้าไปข้างในเกม battle ต่อดีกว่าครับ ผมเหลือไฟโลไว้นะครับเพื่อที่จะมาปิดวัฒโกะทีหลัง ตัวที่ผมจะส่งไปเนี่ยคือ Mimikyu นะครับเพราะว่าจะลดเลือดให้ได้มากที่สุดก่อน Will-O-Wisp ไว้นะครับโดนผงหลับใช้ยาด่วนเลยครับโดน Acrobatic นะครับ แต่ว่าติด ability อย่าง Disguise นะครับ ฝั่งตอนนี้เร็วกว่าเรานะครับ น่าจะใช้ Will-O-Wisp เนี่ยไม่ทันแล้วนะครับ ก็จะใช้ท่า priority อย่าง Shadow Sneak นะครับทำ damage ให้ได้มากที่สุด ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ <laughs> ทำดีมากครับ Mimikyu มาครับไฟโลปิดงาน ไฟโลเนี่ยมี ability อย่าง Gale Wings อยู่นะครับ ซึ่งจะได้ออกท่าก่อนอย่างแน่นอน แล้วก็ถือไอเทมอย่าง Choice Band พลังโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมา 1.5 นะครับ ไปเลยครับ Brave Bird ชนะแล้วนะครับ ตัวของระดับ Legendary ก็รู้สึกว่ามันง่ายกว่าตัวระดับ Epic อีกนะจริงๆอะ <laughs> ก็ EP นี้คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปมาถึงนี้ EP หน้าเนี่ยจะเป็นแล้วก็ฝากติดตามด้วย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Hope you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.